โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน จัดอันดับ Dragon Ball The Movie กันนะฮะ ซึ่งผมจะขอจำกัดแค่ภาค Z มาจนถึง Super แล้วกัน ซึ่งก็จะมีทั้งหมดประมาณ 16 The Movie เรามาดูกันซิว่า The Movie ไหนนะฮะ ที่เราจะได้ S สุโคยของผมไปบ้าง มาดูกัน เรามาเริ่มจาก The Movie แรกกันเลยนะฮะ นั่นก็คือปะทะกาลิกจูเนียร์อันนี้นะฮะสำหรับอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็น The Movie แรกนะฮะผมจะไม่อะไรมากก็คือจะไม่ตัดคะแนนเรื่องสเกลพลังหรืออะไรทั้งนั้นแหละ เราจะให้ความเป็นธรรมที่สุดนะ แล้วก็สำหรับ The Movie นี้เนี่ยกาลิกจูเนียร์นะฮะขอพรให้ตัวเองเป็นอมตะสำเร็จด้วย คงจะเล่นเอาฟรีเซอร์อิจฉาอยู่เหมือนกันนะฮะว่าทำไมมันถึงทำง่ายเหลือเกิน ส่วนสเกลพลังในตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงไอ้เพิ่งจบศึกพิโกโลมาหมาดๆเลยนะฮะแต่ยังเดินทางไม่ถึงช่วงลาดิช เราจะยังเห็นโกคูเนี่ยยังใช้เมฆสีทองกับพลองพิเศษอยู่มองไปมองมาก็คิดถึงนะฮะแต่ฉากเด็ดๆรวมๆเนี่ยไม่ใช่ฉากต่อสู้ฮะแต่เป็นฉากที่โกฮังเนี่ยยืนฉี่ให้คูริลินดื่ม <laughs> คือโคตรเหี้ยมากคือฉากนี้ฉากเดียวนี่คือเอาไปเลย S tier <laughs> จริงๆจริงๆนั่นก็เพราะว่าโอ้โหมันคงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆในอนาคตและประเด็นก็คือถึงกาลิกจูเนียร์จะเป็นอมตะนะฮะมันก็มีวิธีจัดการคนเป็นอมตะอยู่ ซึ่งมันคืออะไรสำหรับใครไม่ดูลองไปหาดูแล้วกันนะฮะ โอเค The Movie ที่2นะฮะยอดยุทธหนึ่งในใต้หล้าไม่ใช่อันนี้หยิบผิดโอเคอันนี้นะฮะซึ่งตัวร้ายหลักในภาคนี้ก็จะเป็นดร.วิลโลนะฮะ เป็นช่วงที่สเกลพลังเริ่ม up มาระดับในตอนช่วงสู้กับเบจิต้าแล้วก็คือโกคูสามารถที่จะใช้หมัดไคโอแล้วก็เกงคีดาม่าได้แล้วนะฮะศัตรูโดยรวมมันก็ค่อนข้างที่จะงั้นๆหน่อยมันค่อนข้างขาดเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็นั่นแหละตามสูตรสำเร็จของ The Movie มันไม่พอที่จะอธิบายอะไรได้มากนะ รวมๆเท่าที่ผมคิดให้กับภาคนี้คือตัวร้ายมันไม่ค่อยมีเสน่ห์ไง มันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากเว้นแต่ว่าความเก่งที่ขึ้นมาของโกคูเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ผมให้แค่ใช้ได้ก็พอแรงซีไป ทีนี้ก็จะเป็น The Movie ที่3นะฮะ ศึกสะท้านพิภพ อันนี้ จะเป็นตัวร้ายหลักก็คือทาเลสนะฮะ เป็นภาคที่โกฮังได้มังกรน้อยชื่อว่าอิคารัสหรือว่าไฮเออร์ดากอนมาเลี้ยงแล้วไงเป็นภาคแรกเลยที่ได้มังกรมาเลี้ยงแล้วก็ไอไฮเออร์ดากอนเนี่ยก็จะอยู่กับ โกฮังไปอีกสักพักใหญ่ๆใน The Movie ถัดๆมาด้วยนะฮะถ้าหากใครสังเกตนะฮะแล้วก็ผมขอนอกเรื่องนิดนึงด้วย The Movie นี้เนี่ย ผมขอบอกเลยว่า ทาเลสเนี่ย แม่งเป็นสายเกษตรอ่ะอยากจะปลูกต้นไม้เนี่ย แล้วก็มาตรวจดูโลกว่าเอ้ยดินมันดีหรือเปล่าวะผลปรากฏว่าไอ้เฮ้ย ดินมันดีก็เลยแบบอยากจะมาปลูกที่โลกไง <laughs> จะมาปลูกต้นไม้ที่โลกนะฮะ แล้วก็เพราะว่าดินของโลกเรามันดีนี่แหละ สาเหตุรู้ไหมว่าเพราะอะไรย้ำฉาถึงตายก็เพราะว่าดินโลกของเราเนี่ยแหละฮะย้อนกลับไปในศึกของ เบจิต้ากับนัปปะจำได้ไหมตอนที่ปลูกไซไบแมนขึ้นมา ไอ้พวกเบจิต้ากับนัปปะบอกว่าดินโลกมันดีมันเลยให้ไซไบแมนมีคุณภาพเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าจะโทษว่าหยำฉาตายเพราะว่าอะไรโทษดินของโลกเลยเพราะว่าดินของโลกเราเนี่ยมันดีจนเกินไปทำอะไรได้ดีมากเอาจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าหากว่าเราทำธุรกิจกับพวกต่างดาวเงี้ยขายดินโลกเงี้ยคงจะรวยมากแบบโลละ20เพราะว่าดินของโลกมีคุณภาพมากนะฮะคือหลายๆ The Movie เนี่ยจะอ้างอิงเลยว่าโลกเนี่ยคุณมันสมบูรณ์มากมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยดิน แล้วก็เขาบอกเลยว่าความเก่งของเทเลสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโหดมากหลังจากที่กินผลไม้จากต้นแห่งชีวิตไป เป็นภาคที่ตัวร้ายเป็นชาวเกษตรนะฮะส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเทเลสหน้าตาเหมือนโกคูนะฮะนั่นก็เพราะว่า ตามที่เทเลสหรือว่าทาเลสบอกไว้เลยก็คือ ชาวไซย่าชั้นต่ำเนี่ยหน้าตามันจะซ้ำกันบ่อยใช่ฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกจะมีคนหน้าเหมือนบาดักเหมือนโกคูเหมือนทาเลสเยอะๆเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าหน้ามันโหลไงเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับการเกษตรเนี่ยผมให้เอสสุโคยไปเลยผมชอบมากจริงๆสเกลของทาเลสเนี่ยเก่งแค่พอๆกับเบจิต้านะฮะแต่ว่าไอ้พอกินผลไม้เข้าไปเนี่ยพลังต่อสู้เนี่ยถึงขนาดแบบขาดโกคูแบบระดับไคโอเคน10 เท่าได้เลยนะฮะก็คือสเกลพลังของโกคูภาคนี้จะประมาณก่อนจะเจอกับฟรีเซอร์นิดหน่อยอ่ะช่วงสู้กับกีนิวอ่ะประมาณนั้นนะฮะสเกลพลังจะราวๆนั้นเลยเริ่มโหดละเริ่มโหดละ ทีนี้ก็จะเป็น The Movie ที่ 4 นั่นก็คือซูเปอร์ไซย่าซงโกคูนะฮะ มันก็ไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าแท้หรอกถึงจะพูดงั้นเป็นช่วงเจอกับสลัก ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าภาคนี้ผมมองว่าภาคของทาเลสยังหนุกกว่าเพราะว่าไอตัวของสลักมันไม่ค่อยมีความโดดเด่นเหมือนพิกโกโลอ่ะเหมือนแบบอยู่ๆก็ยัดมาว่ามันเป็นผู้รอดชีวิตมาอีกคนนึงนอกเหนือจากพิกโกโลเงี้ยแล้วก็ผู้เฒ่าสูงสุด ลูกน้องก็คือเห็นลูกน้องไอตัวที่อยู่ในปกไหมฮะไอตัวทางขวาคือเปิดมาแป๊บเดียวคือมึงตายเลย <laughs> คือไม่ใช่ตายด้วยฝีมือของพวกโกคูนะฮะสลักนี่แหละฆ่าเองจริงๆสลักเนี่ยคือเปิดมามันฆ่าลูกน้องตัวเองไปหลายคนพอสมควรแล้วนะฮะคืออีหยังว่าไปเลยคือมึงอาจจะแพ้เพราะว่ามึงฆ่าลูกน้องตัวเองก็ได้บางทีไอ้ลูกน้องตัวนี้อาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้แพ้ก็ได้ใครจะไปรู้งั้นเอาไปเลยละกัน <laughs> อีหยังวะเราได้ดีแล้วดีแรงคนหนึ่งละภาคหนึ่งละอีหยังวะเนี่ยโอเคภาคถัดมาก็คือการล้างแค้นของคูลเลอร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นช่วงหลังจากจบศึกฟรีเซอร์ คูลเลอร์ก็เลยมาตามล้างแค้นให้กับน้องชายไงแต่ประเด็นก็คือผมอยากจะบอกว่า airtime ของคูลเลอร์เนี่ย มันน้อยมากเลยนะฮะหลักๆเนี่ยจะเป็นแก๊งลูกน้องที่ออกมาอย่างไอ้เซาเซอร์เงี้ย เซาเซอร์เนี่ยยังออกน่าจะนานพอๆกันเลยอ่ะเรียกได้ว่าเกลี่ยบทให้ตัวร้ายรองค่อนข้างหนักมาก ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนชื่อ The Movie จากการล้างแค้นของคูลเลอร์เนี่ยเป็นการล้างแค้นของเซาเซอร์มันน่าจะดีกว่าไหม คือตัวร้ายรองเนี่ยแย่งบทไปครึ่งๆเลยนะฮะไม่เชื่อลองไปหาดูเพราะงั้นเอาแค่ ดีก็พอ และอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งก็คือกว่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เนี่ยคือโกคูนี่ลีลามากงั้นลดเหลือแค่ใช้ได้พอ <laughs> มันลีลาเกินไปไม่ดีไม่ดีฮะต่อมาเลยฮะศึกถัดมาต่อมาจากการล้างแค้นของคูลเลอร์เลยอันนี้ฮะ ไอการกลับมาของคูลเลอร์ ล้างแค้นไม่สำเร็จก็ต้องกลับมาใหม่คราวนี้เขากลับมาในฐานะของเมตาคูลเลอร์นะฮะ ภาคนี้ไม่ต้องพูดมากเอา S tier ไปเลยถามว่าเพราะอะไร เบจิต้าถูกเตะไข่จนจุกอะภาคนี้ไม่เชื่อไปหาดูว่าโดนเมตาคูลเลอร์เตะแต่ไข่มันเล่นแต่ไข่อย่างเดียวมีหลายจุดให้เตะไม่เตะเตะแต่ไข่แล้วก็เป็นภาคที่เฉลยให้เห็นถึงความสามารถของไอ การเคลื่อนย้ายข้ามมิติด้วยนะฮะว่าการจะทำงานของมันเนี่ยมันจะต้องเข้าไปยังมิติอีกมิติหนึ่งก่อนแล้วค่อยออกมาตรงจุดที่เราจับพลังนะฮะอะไรอย่างเงี้ยมันให้เห็นความลึกของวิชามากขึ้นคูลเลอร์เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นภาคหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่กับการได้เห็นเบจิต้าถูกเตะไข่เล่นอย่างเงี้ยคนน่าจะชอบนะฮะโอเค The Movie ต่อมา The Movie ที่ 7 แล้วภาค3ซูเปอร์ไซย่าปะทะมนุษย์ดัดแปลง อันนี้ฮะ เจอกับหมายเลข13 14 15ผมขอบอกเลยว่าไอ้13เนี่ยมันโอเคอยู่นะ13มันค่อนข้างที่จะให้แบบอารมณ์ประมาณ last boss ได้โอเคเลย แต่ไอ้14 15เนี่ยมองมุมไหนแม่งก็ตัวกีกี้ชัดๆนะฮะแล้วก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่ ลีลาเหลือเกินกว่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เนี่ยคือต้องโดนแบบกระทืบสักระยะก่อนถึงเป็นได้ เอาแค่ดีไปแล้วกันนี่ที่เพิ่มแต้มให้เนี่ยก็เพราะว่า13เลยนะฮะที่มันดูโหดใช้ได้แล้วก็ภาคนี้โกคูโดนต่อยไข่ด้วย ภาคก่อนเนี้ยเบจิต้าโดนเตะไข่ภาคนี้โกคูโดนต่อยไข่เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกนิดนึงแล้วกันเพิ่งคิดได้ว่าไอตอนท้ายอ่ะ โกคูทำหน้าเหมือนปวดขี้มาก ไม่เห็นสีหน้าของโกคูผมขำค้างประมาณหลายวิอยู่นะ ไม่เชื่อลองไปดูช่วงท้ายโกคูทำหน้าเหมือนปวดขี้มาก เหมือนปวดขี้จริงๆฮะลองไปหาดูได้โอเคได้ดีมากเนี่ยเพราะว่าโดนต่อยไข่กับทำหน้าปวดขี้เลยนะภาคนี้ ต่อมาก็จะเป็น The Movie ถัดไปร้อนแรงสุดขั้วศึกระเบิดซูเปอร์ไซย่าภาคของโบลี่มาแล้วฮะนี่อันนี้เลยภาคของโบลี่อันแรกเลยฉบับเก่าฮะที่เรา จะต้องได้เห็นทนว่าตัวร้ายเนี่ยต้องทนลำบากในตอนเด็กขนาดไหนคือโชคร้ายมากดันไปอยู่ใกล้เตียงของไอ้โกคูโกคูมันก็เอาแต่ร้องไห้ไงโบลี่มันก็หนวกหูก็แบบกลัวโกคูมันร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ยเป็นปมวัยเด็กฮะพอเจอโกคูตัวจริงเนี่ยมันอยากกระทืบเหลือเกินสะใจก็เพราะว่าโบลี่มันได้แบบระบายอารมณ์ไงกูอดทนมาตั้งแต่เด็กแล้วมันจะร้องไห้ทำไมก็เลยแบบได้อัดพวกโกคูได้สนำใจเลย เหมือนกับทั้ง The Movie เนี่ยมาดูโบลี่ระบายอารมณ์แล้วก็โดนฆ่าในตอนท้ายอ่ะ <laughs> เพราะงั้นเอา S tier ไปเลยสุโคยมากถือว่าอัดทุกคนได้แบบ เท่าเทียมทุกคนเละหมดขนาดแบบโกฮังกับโกคูเนี่ยเป็นร่าง full power ที่เพิ่งออกมาจากห้องกาลเวลาแล้วนะฮะแต่ว่าโกฮังเนี่ยยังเป็นแบบซูเปอร์ไซย่า2ไม่ได้แค่นั้นเองไม่รู้ว่าที่เมียเป็นไม่ได้หรือเพราะว่าไม่มีแรงกระตุ้นแต่น่าจะเป็นอย่างที่2แหละไม่น่าจะมีแรงกระตุ้นเลยเป็นได้แค่นี้เลยสู้โบลี่ไม่ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ The Movie ต่อมาก็จะเป็นไอ้ ฝ่าวิกฤต กาแล็กซี่ซึ่งก็จะเป็นไอ้ The Movie อันนี้ฮะ ถามว่าภาคนี้มีดียังไงมันก็เรื่องมันก็เกิดเพราะว่าไอ้มหาเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยมันจัดศึกประลองจักรวาลที่ใหญ่กว่าศึกประลองชิงเจ้ายุทธภพอ่ะคือมึงเรียกเอเลี่ยนมาซะทั่วเลย และไอ้พวกโบแจ็คมันถึงมาด้วยไงแต่จริงๆมันก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์จากเซลเกมแหละฮะเป็นเพราะว่าอะไรลองไปดูเอาผมไม่อยากจะเฉลยมากแต่ภาคนี้ดีตรงที่ว่าไอ้โกฮังซูเปอร์ไซย่า2ได้เฉิดฉายอีกครั้งถ้าหากใครคิดถึงโกฮังในตอนนั้นน่ะดูอันนี้พอรำลึกได้อยู่เท่พอๆกับตอนที่แบบว่าปราบเซลเลยก็ให้ดีมากแล้วกัน ทีนี้ก็จะเป็น The Movie ที่10นะฮะ การกลับมาของโบลี่ ผมอยากจะบอกว่าไอ้โบลี่อ่ะมันไม่ตายฮะสรุปคือมันไม่ตายจากศึกอันเนี้ยมันกลับมาใหม่ในตอนนี้เพราะว่ามันโดนแช่แข็งไงมันเลยกลับมาช้าไปหน่อยเอาแบบกลับมาอีกทีโกฮังเนี่ยก็คือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะถ้าเทียบกับตอนนั้นมันก็หลายปีจนมาภาคบูละ และประเด็นก็คือภาคนี้เหมือนทุกคนมาให้โบลี่ย้ำเล่นใหม่อ่ะโบลี่บอกทุกครั้งที่กูกลับมานี่พวกมึงก็ให้กูย้ำเล่นตลอดเลยนะ <laughs> จริงๆฮะจริงๆจริงๆเพียงแต่คราวนี้เนี่ยคือตัวแปรมีมากกว่าเดิมไงมีพวกวีเดลมีโกเทนมีทรังส์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเราได้เห็นโบลี่ระบายอารมณ์อีกครั้งแต่มันก็ชักจะเกินไปแล้วขอลดแรงให้เหลือแค่ดีมากก็พอ คือจะกลับมาอะไรมากมายการกลับมาของสุดยอดนักรบไบโอโบลี่ คือมันกลับมาบ่อยมากอันนี้ก็คือไม่ใช่โบลี่ตัวจริงนะฮะ แต่มันเป็นไอ้ โบลี่ที่ โดนเอาเลือด ไปเข้าการทดลองมันเหมือนกับเป็นร่างโคลนนะฮะแต่เป็นร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์ของโบลี่และภาคนี้เอาจริงๆสเกลมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะฮะ ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่เอาไปแค่นี้ก็พอคือเหมือนกับเอาโบลี่มายำซ้ำอ่ะแต่ยำซ้ำได้กากกว่าภาคที่แล้วอ่ะมันก็ได้แค่นั้นนั่นแหละ โอเคภาคต่อมา นั่นก็คือการฟิวชั่นของโกคูและเบจิต้า ถูกต้องฮะเรากำลังพูดถึงฟิวชั่นกู้โลกศัตรูก็คือจาเนมบ้าเลยผมให้ภาคนี้วางไปที่ S tier เลยเป็น The Best ของผมและเป็นภาคที่ผมดูบ่อยที่สุดนั่นก็เพราะว่ามันมีทั้งความฮาความมันทุกอย่างครบลงตัวเป็นฉากเปิด โกจิต้าแล้วก็มีเบคุด้วยไอ้ร่างฟิวชั่นผิดพลาดที่เอาแต่ตดน่ะ สนุกมากแล้วก็เราได้เห็นว่าซูเปอร์ไซย่า3นี่สู้จาเนมบ้าไม่ได้ซึ่งจาเนมบ้าเนี่ยจริงๆแล้วนะก่อนที่จะมีภาคของพวกเบลุสแล้วก็ฟรีเซอร์ทองมาเนี่ยจาเนมบ้าถือว่าเป็นบอสใน The Movie ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะแต่หากอิงตามจากที่อาจารย์โทริยาม่าได้กล่าวมา ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะแกเคยบอกว่าทุกๆ The Movie ที่ผ่านไปนะฮะ พวกบอสเนี่ยใน The Movie ใหม่เนี่ยจะต้องเก่งกว่า The Movie ก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นจาเนมบ้าเนี่ยจะเก่งกว่าไอฮิโรเดกันของอันนี้ ต่อมาก็จะเป็น The Movie ที่ 13 นะฮะฤทธิ์หมัดมังกรถล่มโลกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงจงใจตั้งชื่อแบบนี้นะฮะเหมือนกับว่าโกคูเนี่ยจะเอาหมัดมังกรต่อยโลกเฉยๆอ่ะตอนนั้นที่ตูไม่ได้ผิดอะไรเลยจะต่อยถล่มโลกทำไม เป็นภาคที่สเกลพลังที่ค่อนข้างมั่ว เพราะว่ามันทำเอา Ultimate โกฮังแล้วก็โกเทนคูสซูเปอร์ไซย่า3เนี่ยเป็นตัวตลกอะ่ะ จริงๆ Ultimate โกฮังผมก็ยอมรับนะว่ามัน drop ลง นั่นก็เพราะว่ามันเป็นศึกหลังจากจบช่วงบูไปแล้วไง ใช่ไหมล่ะฮะ โกคูก็คืนชีพแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ถึงช่วงที่ไอ้โกฮังอ่อนซ้อมไง มันเริ่มอ่อนแล้วพลังเริ่ม drop ลงไป มันก็เข้าใจได้ แต่โกเทนคูสซูเปอร์ไซย่า3เนี่ยก็คงเก่งกว่าโกฮังนั่นแหละ แต่มันก็กากกว่าซูเปอร์ไซย่า3โกคูเกินไปไหม มันไม่ควรจะห่างกันขนาดนั้นฮะ เหมือนกับว่าปูบทกลับมาให้โกคูอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อสเกลพลังมัน ค่อนข้างแบบมั่วมาก ผมขอหักคะแนนเหลือแค่ดีพอ ตอนแรกเจ้าดีมากให้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นภาคที่ปูบทมาได้ดีนะ นั่นก็เพราะว่า ความหลังของทาปิออนกับน้องชายเนี่ยคือน่าสงสารมากฮะ ต้องเป็นแบบเอาตัวเองผนึกไอฮิรุเดกันไว้ แล้วก็ศัตรูอย่างฮิรุเดกันเนี่ยภาคนี้ถือว่ากระจอกกระจาเนมบ้านะฮะ ก็คือฝีมือมันแค่จะพอๆกับซูเปอร์ไซย่า3โกคูแค่นั้นเอง ซึ่งซูเปอร์ไซย่า3โกคูเนี่ยสู้จาเนมบ้าไม่ได้เลย โอเค The Movie ต่อมา ในที่สุดก็มาถึง The Movie ที่เรารอคอย Dragon Ball Z ศึกสงครามเทพเจ้า เป็น The Movie แรกเลยนะฮะที่พวกโกคูเนี่ยแพ้ขาดลอย คือไม่ชนะตัวร้ายฮะ แต่ก็รอดไปได้อยู่ เป็นการขยายจักรวาล Dragon Ball ให้มันแบบเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ถึงจักรวาลนี้ว่ามันไม่ได้มีแคบแค่นี้อีกแล้วนะ แล้วก็เป็น ภาคเปิดตัวซูเปอร์ไซย่า God ด้วย คือแบบเปิดตัวซะเท่เลย แล้วก็ไม่นานก็เลิกใช้ เพื่ออะไร The Movie ต่อมาตัวก็ไม่ใช้แล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีของกินต้องแบ่งปัน ไม่งั้นโลกอาจโดนทำลายได้ เอาไปแค่ดีมากพอ ต่อมาก็จะเป็นการคืนชีพของฟรีเซอร์ เอาจริงๆนะฮะภาคนี้เนี่ยถ้าหากเทียบกับ The Movie อื่นๆมันไม่มีการปูภูมิหลังอะไรมากมายเลย เปิดมาปุ๊บเราก็รู้แหละ เพราะว่าเรารู้จักฟรีเซอร์มาดีอยู่แล้วไงว่ามันคืนชีพมาล้างแค้นเฉยๆเงี้ย เพราะฉะนั้นหลักๆของภาคนี้ก็คืออัดกันเอามัน เปิดจากมาโดยให้พวกกีกี้มัน warm ไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวโหดๆมาต่อยกันทีหลังเงี้ย แล้วก็เปิดตัวร่างซูเปอร์ไซย่าบลูแล้วก็โกลเด้นฟรีเซอร์ คือมันงั้นๆไปหน่อยในความคิดผมนะฮะ เพราะฉะนั้นภาคนี้เอาไปแค่ดีธรรมดาพอ ต่อมาก็จะเป็นใช่แล้วล่ะฮะ Dragon Ball Super Broly ภาคนี้โอ้โหผมขอบอกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวอย่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวค่อยโยกก็ได้อะไม่ได้กะใช่อยู่ที่อีหยังว่านะฮะ มันคือเวอร์ชั่นใหม่ของโบลี่แต่ลองนับสิฮะว่าในอดีตที่ผ่านมานี่โบลี่กลับมากี่รอบแล้ว เนี่ย1เนี่ย2เนี่ย3ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงมันก็กลับมาอีกอะเพราะฉะนั้นแล้ว Dragon Ball ซูเปอร์โบลี่เนี่ยถือว่าเป็นการแบบรีจักรวาลของโบลี่ใหม่เลยว่าไม่เอาไอ้3ตัวก่อนหน้านั้นถือว่ามันเป็นแบบภาพหลอนไปแล้วกันเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเท่กว่าโหดกว่าแล้วก็เป็นคนดีกว่ามากคราวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาปูโบลี่ให้เป็นคนดีอ่ะ ดีกว่าเวอร์ชั่นก่อนเยอะเลยไม่ใช่บ่นอะไรก็คาคาลอส คาคาลอสคาคาลอสอย่างเดียวบ่นเป็นเบจิต้าเลยภาคนี้เนี่ยก็คือแบบ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรใหม่มากที่เราได้เห็นนะฮะแต่ว่ามันได้เห็นพัฒนาการของตัวละครแต่ละตัวอย่างฟรีเซอร์เงี้ยกระสอบทรายสีทอง มาให้โบลี่อัดเล่นเป็นชั่วโมงเลย แบบเป็นตัวโจ๊กมากแล้วได้เห็นพัฒนาการด้านนิสัยของฟรีเซอร์อะไรอย่างเงี้ย แง่ ไม่สูง 5 เซนต่อปีเนี่ยมันจะตายให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเอาสุโค่ยไปเลย ก็จะประมาณนี้แหละฮะสำหรับ The Movie ทั้งหมด 16 ภาคที่ผมเอามา ก็จะมี S tier สุโค่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 ภาค ดีมาก 4 ภาค ดี 3 ภาคใช้ได้ 2 แล้วก็อีกอย่างว่าอยู่ 1 ก็คือไอ้หลอดสลักนี่แหละ <laughs> มึงฆ่าลูกน้องตัวเองทำไม มึงทำไปเพื่ออะไร อีหยังว่าอยู่ภาคเดียวแหละ ก็จะประมาณนี้แหละฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ